ครับวันนี้พ่อเหมาสระพ่อลงด้วย โอ้โห ดู พ่อมาเป็นเทรนเนอร์เอง ดูนะครับ ไม่มีคนเลยวันนี้ฝนตก เตรียมตัว ระวัง อ่ะพี่เมาส์เตรียมตัวลูก ไป go ฮึบ ดูนะครับ ดูดูดูท่า โอ้โห โอ้โห ดูพี่หูพี่หูท่าอะไร มือตีด้วยดิลูก มือไหว้ด้วย โอ้โห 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 พ่อไปแล้วลลี่กับพ่อไปแล้ว โอ้โห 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 ดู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  พ่อจะสุดแล้ว โอ้โห หมดแรงไหมครับ <laughs> โอ้โห ถึงเหมือนกัน หมดแรงเลย โอ้โห ไหนดูสิลูกพี่ สู้ไหม สู้ไหม <laughs> พี่หูสู้ไหม ไม่สู้ พ่อหมดแรงเลยว่าไอ้แค่นี้เองอ่ะ วันนี้เราเป็นเจ้าของสระอุ้ยไม่ใช่ วันนี้ฝนตกนะคะ ไม่มีคนมาเลย แต่สามหนุ่มไม่ย่อท้อนะคะ วันนี้ ยังมาอยู่ ไหนลูกพี่ พ่ออื้อ จะไอพี่หู <laughs> ไปออกกำลังกายด้วยกันนะครับ อาทิตย์ละ2 ครั้ง โอเค